EstellaPro นะคะถูกออกแบบมาเพื่อจัดการ เจ็ด อาการยอดฮิตของผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ ด้วยนวัตกรรมจากเกาหลี ได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง เปรียบเสมือนเป็นโนเบลของเกาหลีเลย เพราะว่ามีแค่แบรนด์ใหญ่ระดับ Samsung Hyundai แอล จี เท่านั้นที่ได้รับ ได้รับ Approve จาก ยู เอส เอฟ ดี เอ นะคะ Approve จาก อย.ของแคนาดา สามารถเคลมประสิทธิภาพบนกล่องของสินค้าได้เลย คือใส่ใจมากๆ เพราะว่ามันต้องไม่เสี่ยงมะเร็งนะคะ ตัวนี้เนี่ยได้รับการันตีกว่า สิบ ปีจาก สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก แล้วมาดูกันนะคะว่าช่วยอะไรได้บ้าง ข้อแรกค่ะ อาการนอนไม่หลับในผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพเนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนลด แล้วมันทำให้เมลาโทนินลด ในตัว EstellaPro เนี่ยมีการใส่ L-theanine เป็นการปรับสารสื่อประสาทในสมองให้เราอยู่ใน alpha wave การเติมแมกนีเซียมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราหลับสบาย แล้วก็ช่วยเรื่องของสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงด้วย ปัญหาที่สองนะคะก็คือประจำเดือนไม่มา มาช้ากระปิบกระปอยมาไม่ตรงนะคะ สีคล้ำหรือง่ายๆคือประจำเดือนไม่ปกตินั่นแหละ วัย สี่สิบ อัพอะฮอร์โมนของเราเนี่ยมันลดลงประมาณหนึ่งในสี่ละ พอปล่อยไว้ปั๊บเนี่ยมันก็จะเรียกว่าลุกลามอะคือฮอร์โมนเราก็ยิ่งไม่ปกติไง EstellaPro เนี่ยมีสารสกัดตังกุยจากเกาหลี ซึ่งตัวนี้เป็นสิทธิบัตรเฉพาะเลยนะคะ มีกระบวนการผลิตที่พิเศษ ปรับสมดุลฮอร์โมนให้กลับมาดีได้ดังเดิมนะคะ เป็นการชะลอวัยด้วยอีกทางหนึ่ง ปัญหาที่สามนะคะก็คือ พี เอ็ม เอส หรือว่ามนุษย์เมน ความแบบหงุดหงิด วีนเหวี่ยง โมโหง่าย หดหู่ซึมเศร้า คือวิตกกังวลนะคะ และอาการทางร่างกายก็คือแบบเจ็บตึงคัดหน้าอกนะ ตัวบวม อ่า บางคนแบบหิวบ่อย ปวดเมื่อยนะ อ่อนเพลีย ปวดหัว หรือรวมถึงการปวดประจำเดือนน่ะ แค่เราปรับสมดุลฮอร์โมนปั๊บจบเลยค่ะ ตังกุยเกาหลีใน EstellaPro เนี่ยมันสามารถช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้อาการเหล่านี้ไม่แสดงอาการอ่ะ แล้วเราก็สามารถใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้ในทุกๆวัน ปัญหาที่สี่นะคะก็คือกลุ่มปัญหาช่องคลอดอักเสบ ไม่ว่าจะคัน แห้ง แสบนะคะ รวมถึงแบบมีตกขาวอะไรเงี้ย ในปัจจุบันมีนวัตกรรมการใช้ปรับสภาวะในช่องคลอดด้วยเชื้อจุลินทรีย์ตัวดี EstellaPro เนี่ยใช้เทคโนโลยีของการปรับสมดุลของภาวะในช่องคลอดด้วยโปรไบโอติก การที่เราเสริมฮอร์โมนและการที่เรามีโปรไบโอติกเนี่ยมันจะเป็นการลดปัญหาช่องคลอดอักเสบที่ต้นเหตุเลยค่ะ ปัญหาที่ห้าค่ะก็คือกลุ่มอาการวัยทอง กลุ่มอาการความทรมานจากการที่เราขาดฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดแห้ง ชาปลายมือปลายเท้า นอนไม่หลับ ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน บางคนกลางวันก็เป็นอย่างเงี้ย ปวดตามข้อ อาการแบบวิตกกังวล หดหู่ซึมเศร้า อาการเวียนหัวบ้านหมุน อาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย หรือรวมถึงผิวแห้งมาก จนรู้สึกเหมือนแบบมีแมลงมาไต่ วันนี้ตัวตังกุยสกัดจากเกาหลีที่ใช้ใน EstellaPro อะค่ะ เรียกว่าปลอดภัยมาก มีการใช้มายาวนาน แล้วก็การันตีเรื่องความปลอดภัยกว่า สิบ ปี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเลย ข้อ หก นะคะ กระดูกพรุนไว วันที่เราหมดประจำเดือนนะคะ เอสโตรเจนลด เอสโตรเจนมันควบคุมการสลายมวลกระดูก แต่พอเอสโตรเจนหายไปปั๊บเนี่ยคือการสลายมันเกิดแบบรวดเร็วมากอะ่ะ การเติมอ่ะมันเติมไม่ทัน มันเหมือนคุณเติมน้ำเข้าไปในเข่งมันรั่วค่ะ มหันตภัยเงียบของกระดูกพรุนอันนี้นะคะ ต้องดูแลตั้งแต่วันนี้ โดยการเสริมแคลเซียม แล้วก็พร้อมกับดูแลเรื่องสมดุลฮอร์โมนไปด้วยพร้อมๆกันค่ะปัญหาที่เจ็ดนะคะคือผิวเหี่ยวแห้งไม่มีน้ำมีนวล แต่การที่เราอ่ะไปกินคอลลาเจนเหมือนเด็กๆอ่ะมันมันช่วยเราไม่ไหวแล้ว เพราะวันนี้มันมีปัจจัยเรื่องฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยว ต้องบอกว่า EstellaPro นี่นะครบมากๆเลย มันมีตัวตังกุยเกาหลีที่เป็นนวัตกรรมในการปรับสมดุลฮอร์โมนได้อย่างปลอดภัย ตัวนี้จะช่วยให้ผิวมีน้ำมีนวลขึ้นมา avocado oil นะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นการเติมไขมันดีให้ผิวพรรณเนี่ยมันเปล่งปลั่ง มีการเติม Evening Primrose Oil ตัวนี้ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณของผู้หญิงเช่นกัน และยังมีวิตามิน บี รวม มันช่วยให้ฟังก์ชันต่างๆของร่างกายดีขึ้นผิวมันก็จะออกมาแบบมีออร่านะคะ ที่สำคัญเลยตัวนี้อย่าลืมว่ามีโปรไบโอติก โปรไบโอติกเนี่ยเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของอนาคต มาใช้ในการดูแลร่างกายรวมถึงผิวพรรณก็จะเป็นผิวที่มีสุขภาพดีด้วยค่ะ